ราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะน้อมนำงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาจัดการเรียนการสอนในคณะครุศาสตร์นะคะเพื่อสร้างจิตสำนึกรักและหวงแหนต้นไม้เตรียมทูลเกล้าถวายหนังสือพันไม้สีม่วงในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 พร้อมจัดแสดงผลงานให้ผู้สนใจเรียนรู้ในงานเฉลิมพระเกียรติ 18 มีนาคมนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
นักศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ออกสำรวจพันไม้ภายในรั้วมหาวิทยาลัย เรียนรู้และลงมือปฏิบัติในพื้นที่รับผิดชอบของกลุ่มตัวเอง ให้ครบ 5 องค์ประกอบคือจัดทำป้ายชื่อพันไม้ รวบรวมพันไม้เข้าปลูกในโรงเรียน ศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ ทั้งชื่อวิทยาศาสตร์ ชื่อวง การขยายพันธุ์ ประโยชน์ เขียนรายงานผลการเรียนรู้ และนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษากิจกรรมนี้ไม่ได้ให้เพียงหน่วยกิต แต่ปลูกฝังจิตสำนึกรักและหวงแหนต้นไม้อีกด้วย
ก็ได้เรียนรู้เพื่อจะไปจัดสรรแล้วก็ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เกิดการอนุรักษ์ แล้วก็สามารถที่จะไปเผยแพร่แล้วก็บอกต่อความรู้ต่างๆเนี่ยให้กับบุคคลภายนอก หรือแม้แต่รุ่นน้อง หรือแม้แต่ผู้ปกครองเนี่ยให้รู้จักหวงแหนธรรมชาติ แล้วก็ สามารถที่จะนำความรู้เนี่ยไปต่อยอดจนนำไปสู่การอนุรักษ์
นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมภายใต้วิชางานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ซึ่งเป็นหนึ่งใน 8 กิจกรรม 3 กรอบการดำเนินโครงการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออพสท.ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เป็นหนึ่งใน 5 มหาวิทยาลัยราชภัฏที่น้อมนำงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มาจัดการเรียนการสอนเป็นวิชาบังคับเลือกของคณะครุศาสตร์ส่งผลให้งานสวนพฤกษศาสตร์แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปในหลายพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อนักศึกษาได้ จบจากการศึกษานะครับ ก็จะไปบรรจุตามโรงเรียนต่างๆนะครับ ก็จะนำวิชาสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนใน5องค์ประกอบนะครับ ไปจัด กระบวนการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่อยู่ตาม โรงเรียนต่างๆนะครับ โดย งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนั้นก็คือ สิ่งที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ เป็นการศึกษาทางด้านกายภาพต้นไม้นะครับ ให้กับนักเรียนได้รู้จักความสำคัญของต้นไม้นะครับ
จากการดำเนินงานต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2542 ทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์สะสมองค์ความรู้ด้านพันไม้ในมหาวิทยาลัยอย่างครบถ้วน และเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งแรกและแห่งเดียว ที่ได้รับป้ายพระราชทานงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นะครับ ซึ่งเมื่อเรื่องสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับกับของการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับผมให้ความสำคัญเรื่องนี้สูงมากครับถ้าย้อนไปนะครับ เกือบ 12-13 ปีที่แล้วนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นั้นเป็นมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษาแห่งเดียวครับที่ให้ความสำคัญของสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนนะครับ ก็จนกระทั่งได้รับพระราชทานป้ายสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนเป็นแห่งแรก
ที่สำคัญได้จัดทำหนังสือพันไม้ถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทุกปีต่อเนื่องเป็นปีที่ 10 และวันที่ 2 เมษายนนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์จะทูลเกล้าถวายหนังสือพันไม้สีม่วง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 หนังสือพันไม้สีม่วงเล่มนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการภายในงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ในวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ ประพันธ์หงษ์21 ถ่ายภาพ ยุวรรดาพานทอง ทีมข่าวสวทอุตรดิตถ์